สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้เราจะลงพื้นที่ไปที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ไปดูการทำงานของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ค่ะ ได้สนับสนุนในการทำพื้นที่ต้นแบบ ลดละเลิกเหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์แล้วก็การพนันค่ะ ปัจจุบันนะคะสามารถสร้างคนต้นแบบกระจายได้ทั้งอำเภอแล้วค่ะ อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกหนึ่งในพื้นที่ต้นแบบลดละเลิกเหล้าบุหรี่การพนันประสบความสำเร็จใน 4 ตำบลนำร่อง ได้แก่ตำบลหนองแขม ตำบลหอกลอง ตำบลวังวน และตำบลศรีพิรม เกิดความเปลี่ยนแปลงและออกมาตรการต่างๆ เช่น งานบุญหรืองานเศร้า ปลอดเหล้า ปลอดการพนัน ปลูกผักในครัวเรือนและเล่นหวยเงินสด โดยมีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ที่ส่งเสริมและสนับสนุนมาตลอดเวลา 2 ปี ปัจจุบันมีต้นแบบ 40 หมู่บ้าน สร้างบุคคลต้นแบบได้ 303 คน เครือข่ายคนช่วยเลิก 166 คน มีการมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นกำลังใจในการลดปัจจัยเสี่ยงในชุมชนอำเภอพรหมพิราม
งั้นตลอดระยะเวลา 2 ปีเนี่ยค่ะมุ่งหน้าตั้งใจทำจริงๆเลย เรื่องบุคคลต้นแบบก็ตาม เรื่องพื้นที่นะคะ เรื่องการดื่ม การเล่นการพนัน การสูบบุหรี่ ปรากฏว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ยเราได้พบตัวเลขที่น่าคือตกใจแต่ดีใจนะตกใจแบบดีใจว่าอย่างที่ตำบลศรีพิรมเนี่ยจะเห็นชัดมากเพราะตำบลหมู่ที่เข้าเนี่ยเราเยอะพี่จะขอพูดเฉพาะตรงนี้นะคะว่าเดิมเขาเล่นการพนันเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 6-7 ล้าน พอหลังเข้าโครงการเราภายแค่ 1-2 ปีนี้ตอนนี้เหลือประมาณแค่ 3 ล้าน อีกอย่างหนึ่งของตัวบุคคลที่เข้ามาร่วมเราว่าสัญญากับเราว่าจะงดเหล้างดบุหรี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้มาเกือบพี่ขอพูดตัวเลขกลมๆ คือ100 คนเนี่ย50 คนมาอยู่กับเรา
ผู้นำชุมชนต้นแบบพี่ณรงค์กำนันตำบลศรีพิรมบอกว่าเป็นผู้นำต้องทำตัวเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้าน จึงตัดสินใจเลิกทำบ่อนไก่ชน แม้ขาดรายได้แต่รู้สึกดีที่ลดรายจ่ายให้กับคนในชุมชน และยังมีกฎกติกาที่ชุมชนร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนให้ห่างจากอบายมุข
ฉะนั้นวิธีการ จะทำให้คนลด มันก็ต้องมีการอธิบายให้เขาเข้าใจว่า เงินที่เราได้มาแต่ละบาทแต่ละสลึงเนี่ยมันค่อนข้างยาก ฉะนั้น การพนันหวยเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ได้ง่ายนะครับเราก็พยายาม หาวิธีหาวิทยากรดีๆ มาชักจูงพูดคุยแทนที่จะไปตลาดนัดอะไรเงี้ยให้คนในชุมชนปลูกผักกินเองเช่นโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันเราจะปลูกผักทุกหลังคาเรือนเมื่อก่อนนี้ตั้งโต๊ะเลยตั้งโต๊ะคือเหมือนโต๊ะจีนเลยครับแขกที่มาก็เอาเหล้าตั้งขึ้นหน้าเลยแต่ปัจจุบันนี้ ไม่ให้มีก็คืองานศพปลอดเหล้างานเศร้าปลอดอบายมุขโครงการนี้มันมีประโยชน์กับชุมชนมันมีประโยชน์กับ คนในหมู่บ้านตำบลเนี่ย ก็คือ ประการสำคัญคือลดรายจ่ายนะครับลดรายจ่ายถึงแม้ว่า มันจะไม่สร้างรายได้ในการลดละเลิกเนี่ยมันสามารถลดรายจ่ายให้กับคนในชุมชนได้
พี่อนุโรมซึ่งเป็นคนต้นแบบเลิกพนันบอกว่าเลิกขายหวยใต้ดิน หันมาหารายได้เสริมด้วยการเลี้ยงจิ้งหรีดรายได้ไม่มากนัก แต่รู้สึกถึงคุณค่าของเงิน
พอเข้าโครงการนี้มันก็เหมือนขาดรายได้ไปเยอะเลย ก็เลยหันมาทำอาชีพเสริม โดยการเลี้ยงจิ้งหรีดมันก็ทดแทนได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะ คือ1เดือนเราจะจับจิ้งหรีดได้แค่ประมาณ 10,000 บาท แต่ก็ยังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ตอนที่เป็นเจ้ามือเฟ้อฟ้ามากเลยค่ะ ใช้เงินแบบมันเหมือนหมดไปอ่ะ แบบมันมาได้ง่าย มันก็ใช้ง่ายใช่ไหม คือพอเรามาทำงานด้วยตัวเอง หาแบบสิ่งที่แบบอาชีพจริงๆอ่ะด้วยตัวเองอ่ะรู้สึกเงินมันมีค่าแล้วหายากมาก
ในปี 2564 สสส.จะผลักดันโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ในอำเภอพรหมพิราม ให้มีศูนย์บำบัดและฟื้นฟู ให้คำปรึกษาผู้ต้องการเลิกบุหรี่เหล้าและยาเสพติด รวมถึงเลิกเล่นการพนันด้วย
ปีหน้า 2564 เนี่ยเรามุ่งหวังไปว่าเรื่องของบุหรี่เป็นเรื่องที่เรายังห่วงอยู่ค่ะนักสูบหน้าใหม่ หรือแม้กระทั่งนักดื่มหน้าใหม่ก็ควบคู่ไปด้วยเพราะเราบูรณาการการทำงานกันนะคะเราอาจจะมีประเด็นของเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปด้วยเพราะตอนนี้เด็กและเยาวชนก็เข้าถึงตรงนี้นะคะแล้วเราจะต้องหาวิธีดึงเขาโน้มน้าวเขาให้เข้ามาสู่กระบวนการบำบัดจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะคะอาจจะต้องใช้วิธีช่วยทางหน่วยงานประจำอย่างเช่นรพสต สสอนะคะศูนย์เรียนรู้ตรงนี้อาจจะปรับเป็นสภาพเป็นศูนย์ที่ช่วยให้คำปรึกษาเพื่อจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกการพนันเพราะอย่างนี้มันเป็นสิ่งเสพติดในใจที่เขาต้องการการ consult อะค่ะต้องการคำปรึกษา
โครงการนี้มีแผนขยายไปยังตำบลใกล้เคียง เช่น ตำบลท่าช้าง ตำบลวงค้อง และตำบลดงประคำ เพื่อให้เกิดคนต้นแบบที่จะเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นทำตาม และช่วยให้สภาพแวดล้อมของชุมชน เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วย สสส.ก็ยังคงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องค่ะ ให้เกิดคนต้นแบบรุ่นใหม่ ที่จะพาคนในชุมชนให้เลิกอบายมุขได้สำเร็จหมดเวลาแล้วค่ะ Health Connect เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ